สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ วันนี้ทางช่องทหารผ่านศึกพาซ่อม ได้มาร่วมงาน บุญผะเหวดของบ้านโคกจานนะครับ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เช่นเคยครับ วันนี้จะพาเดินชม ที่ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันประดับประดานะครับ งานบุญผะเหวดบวกผ้าป่านะครับไปในตัวนะครับ ว่าชาวบ้านนั้น ร่วมแรงร่วมใจกัน มากมายขนาดไหนนะครับ ถึงได้ออกมาสวยขนาดนี้นะครับ มาครับผมจะพาพ่อพ่อแม่ ไปชมงานด้วยกันนะครับ นี่ครับ ชาวบ้านตำบลโคกจานครับได้ประดับประดากันสวยงามมากๆครับผม ชาวบ้านตำบลโคกจานได้ร่วมแรงร่วมใจ กันสรรสร้าง เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ ดูครับ ประดับประดาได้สวยจริงๆครับพ่อแม่ เห็นไหมครับ ซึ่งผมดูแล้วน่าจะเป็นงานที่ใหญ่พอสมควรนะครับ สำหรับงานผะเหวด ของ ตำบลโคกจานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระฆังกับฆ้องนะครับ จริงๆผมเองก็ยังไม่ สันทัดเรื่องประเพณีบุญผะเหวดสักเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะนำเสนอให้พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ผู้ที่รัก ในวัฒนธรรม สวยงามครับ จุดนี้สวยงามมากครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นธรรมาสน์หรือเปล่าผมเองก็ไม่สันทัดนะครับเพราะพ่อแม่หากผม กล่าวผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้สวยงามครับ สวยงามจริงๆนะครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านหมู่3ครับ นำโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่3ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันสรรสร้างงานครับดูครับ เป็นการแกะสลักแล้ว พ่นสี บนผนังวัด เห็นมีหลายจุดเลยนะครับ ที่ประดับประดาไว้ ดูครับ พ่อแม่นะครับ ของหมู่บ้าน โคกจานหมู่3ได้มาร่วมแรงร่วมใจทั้งชายและหญิงนะครับ ฝ่ายหญิงก็นี่ครับจะมาร้อยพวกนี้นะครับ นี่ครับ มาร้อย พวกนี้ เพื่อประดับประดาโอ้โหร่วมแรงร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากครับ เห็นไหมครับ จะพ่นไว้หลายจุดมากครับ เนี่ยจะพ่นไว้หลายจุดมากนะฮะ คืองานก็จะมีในวันที่ 12 นะครับ 12 ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ คนนี้ อันนี้จะเป็น ปู่ ที่อายุ น่าจะเยอะ พอสมควรใน หมู่บ้านหมู่3นะครับเป็นคนมาแกะสลักให้ นี่ครับสวยงามครับถ้าหากว่าพ่อพ่อแม่แม่ ท่านใดนะครับอยู่ใกล้เคียงกับ หมู่3ตำบลโคกจาน อำเภอตะการพืชผลก็เรียนเชิญนะครับ เนี่ยครับ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายครับที่ น่าจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายแล้วครับที่จัดบุญพเวทนะครับ ในตำบลโคกจาน นอกนั้นผ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่โคกจานนะครับที่ยังไม่ได้จัด จะเริ่มแห่ในวันที่ 12 นะครับ 12 เมษายนยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจ ที่อยากจะร่วมงาน ก็เรียนเชิญนะครับอยู่ใกล้เคียงก็มาได้ครับมาร่วมงานได้เลยนะครับ นี่ครับ พ่อแม่แม่นั้นตั้งใจทำมากๆเลยครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ สวยงาม จริงๆทางช่องทหารผ่านศึกพาซ่อมนี่ก็อยากจะ มีโอกาสไปหลายๆหมู่บ้านไปหลายๆตำบลนะครับแต่ว่า ทางช่องนั้นยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่นะครับ ยังเป็นช่องน้องใหม่มันก็เลยไม่ได้ไป อย่างสถานที่ต่างๆนะครับ ไปได้แค่ใกล้เคียง นะครับ บริเวณใกล้เคียงที่อาศัยอยู่นะครับ อย่างเช่นโคกใหญ่โคกน้อยโคกจานไร่ดงนาตาล แอมเจริญหรือว่านาเจริญอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถไปได้ แต่ว่าตำบลอื่นอาจจะไปไม่ได้นะครับ ยังเพราะว่าทางช่องของ ทหารผ่านศึกยังเป็นช่องยูทูบเบอร์เล็กๆกระจิตริดนะครับ มีผู้ติดตามแค่ ยังไม่ถึง100คนเลยนะ <laughs> ยังไม่ถึง100คนเลยนะครับ ก็พยายามสรรสร้าง งานให้ได้ดีที่สุดนะครับ หากพ่อแม่คิดว่าช่องของผมนั้นมีประโยชน์ ต่อพ่อแม่ก็ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่าน ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปและทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ขอบพระคุณที่เป็นแรงใจกันเรื่อยมานะครับ ขอให้พ่อแม่นั้นสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองร้อยเท่าพันทวี สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।